สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิดโอพาเที่ยว
อิดโอพาเที่ยว
อิโอพาเที่ยว
วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่วัดสมณโกฏฐารามกันครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คุยกับ
วัดสมณโกฏฐาราม ตั้งอยู่ที่ตำบลไผ่ลิง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดสมณโกฏฐาราม ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1900 และได้รับการปฏิสังขรณ์โดยเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็ก และเจ้าพระยาโกษาธิบดีปาน ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยเรียกชื่อว่าวัดพญาพระคลัง ในจดหมายเหตุของแกมเฟอร์ แพทย์ชาวเยอรมันที่เดินทางเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 2233 ในรัชกาลสมเด็จพระเพทราชา ได้เขียนแผนผังประกอบไว้ปรากฏว่า เป็นวัดสมณโกฏฐารามและวัดกุฎีดาว และยังระบุว่าสมเด็จพระเพทราชาได้เสด็จไปที่วัดนี้เพื่อพระราชทานเพลิงศพเจ้าแม่วัดดุสิต ซึ่งเป็นพระมารดาของเจ้าพระยาโกษาเหล็กและเจ้าพระยาโกษาปาน และยังเป็นแม่นมของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเมื่อปีพุทธศักราช 2233 จึงพอสันนิษฐานได้ว่าวัดนี้น่าจะเป็นวัดที่เจ้าพระยาโกษาธิบดีทั้งสองปฏิสังขรณ์เพื่อเป็นวัดประจำตระกูล วัดสมณโกฏฐารามได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 1910 เสนาสนะ เสนาสนะอยู่ทางทิศใต้ของโบราณสถานประกอบด้วยฐานปรางขนาดใหญ่ ล้อมรอบด้วยระเบียงคดรูปสี่เหลี่ยมเป็นปางที่สร้างขึ้นราวสมัยอยุธยาตอนกลาง ซึ่งสร้างครอบทับเจดีย์ทรงระฆังกลมที่ตั้งอยู่บนลานประทักษิณที่เชื่อมต่อกับเจดีย์ประจำมุมทั้งสี่และมีกำแพงแก้วล้อมรอบอีกชั้นหนึ่งที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น ปรางประธานตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางของวัด ฐานปรางย่อมุมมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดกว้าง 17.50 เมตร ยาว 20 เมตร มีมุขยื่นออกมาทางทิศตะวันออก ปรางประธานมีระเบียงคดล้อมรอบ ระเบียงคดทางด้านทิศตะวันออกเชื่อมต่อกับส่วนท้ายของวิหารที่ตั้งอยู่ทางด้านหน้าของปราง ซึ่งเป็นรูปแบบการวางแผนผังทางสถาปัตยกรรมที่นิยมในสมัยอยุธยาตอนต้น ถัดออกมาทางทิศตะวันออกนอกระเบียงคดมีวิหารขนาดใหญ่ ซึ่งได้รับการบูรณะเพิ่มเติมอีกครั้งในสมัยอยุธยาตอนปลาย เช่นเดียวกับอุโบสถซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของวัดในแนวเดียวกัน พระประธานในพระอุโบสถคือ พระศรีสมณโกฏบพิตร หน้าตักกว้าง 149 นิ้ว สูง 190 นิ้ว เนื้อองค์พระเป็นหินทรายปางมารวิชัย สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น มหาธาตุเจดีย์ที่เหลือเพียงซากฐานและมีบันทึกในคำให้การคุณหลวงวัดประดู่ทรงธรรมและเอกสารจากหอหลวงว่า เป็นมหาเจดีย์ที่เป็นหลักเป็นศรีแห่งพระนคร1 ใน 5อีกด้วย คำว่ามหาธาตุเจดีย์หมายถึงพระบรมธาตุที่บรรจุประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ตามบันทึกมี5องค์ได้แก่ วัดมหาธาตุ วัดพระราม วัดราชบูรณะ วัดสมณโกฏฐาราม และวัดพุทธไทยสวรรค์ ภายในวัดยังมีอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ศาลโกษาเหล็ก และศาลโกษาปาน เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบสถานที่กันนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุณกบ โอวาเที่ยว